ตีไม่ซ่อมหมอมันโดนยิงล่วงง่ายนะพี่
ไอ้ตีมึงเป็นไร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 
งอนพี่อะ
อะไรครับลุงไม่ได้เป็นไร ไม่ได้เป็นอะไรปกติ
เสียอย่างเงี้ยมันเป็น
งอนเนี่ยไม่ลงไปคุยไม่ลงไปยืนอ่ะมาอยู่ตรงเงี้ยเงียบๆพี่งอนพี่แล้ว
อะไร ก็ลุงบอกว่าจะไปมันจะไปขอขอ
อยู่เดียวกันนะตีไม่ต่างกันหรอก
ไปที่เร็ว
ดูมันดิมันยังไม่มา
เสียงคนเงินเลย
ผิดปกติ
เสียงคนเงินเลยอ่ะ
จริง
อะไร ไอ้เหี้ยกูบอกกูเหมือนเดิม
พี่ตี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 
ไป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 
มันยังไม่มาเลยมึงรอก่อน ไปไปไปบ้านมันไปบ้านมันไปไป
ไปครับผม
ขับรถแย่มาเดียว
ไอบอลฟังก่อนนะ มันมันจะคุยนะมันจะคุยมันบอกมันจะขอจบกับกูเอ้ยกับพวกมึง ไอบอลอยู่ไหน
ได้ครับด้วยผมอยู่รถ
แต่ว่าต้องคุยก่อนแต่ว่ามันเอามันอาจจะเอานครบาลมาตบกู
ได้ครับลุง
ถึงเวลานั้น กูอยากให้มึงถอยอ่ะแต่ถ้าในมุมมองอีกอีกมุมมองนึงกูอยากให้มึงถ่วงเวลากับไดมอนด์เฮดไว้แล้วกูจะรอตีกับนครบาลให้เสร็จแล้วกูจะรีบลงไปช่วยมึง
ผมไหวครับลุงผมขอเลือกสู้กับลุงดีกว่าครับ ไป
คอนดี
รีบลงจากที่แปดเลย
เช็คเขาให้กูหน่อยดิ
เช็คเช็คตามของตามเขา
ขอคนนึงไปยืนดูสูง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยืนเชียงรายกูยืนเชียงใหม่
ไปได้ได้ได้กูไปขอเอเวอเรสต์กูไปขอเอเวอเรสต์
งั้นกูลำพูนเองงั้นน่ะไอ้สัตว์
เอ้ยเฮียแล้วสูง
เฮีย
น้อยมันน้อยมันน้อยมันน้อยแต่มันเฮดเยอะกว่าไอ้สัตว์มันน้อย มันน้อยมันน้อยมันน้อยพวกเราเยอะกว่าไม่ต้องกลัวไอ้สัตว์
เตรียมห่อเตรียมอุ้มเลยทุกคน
จะคุยนะมันจะคุยนะมันบอกจะขอจบนะใจเย็นๆนะ ทุกคนไม่ต้องพูดนะไดมอนด์เฮดไม่ต้องพูดให้บอลกับกูพูดอย่างเดียว
ได้ครับลุง
ผมเช็คให้ละ
ตามที่ลุงสั่งนะไม่ต้องพูด ผมขอแต่หน้ากากคุยกันเลยแล้วกัน
ทำไมวะบอล
ไอ้บอลมายืนข้างกู
ได้ครับลุง
เกี่ยวเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งแก๊งเดียวตอนนี้คือสามแปดอะไอ้สัตว์
จบคือห้าล้านสองล้านคือ คุกเข่านะไอ้บอล
ครับ
จะไม่หาไหม
คนคนละถนนเลยครับคนละถนนเลยครับคนละถนนเลยครับตะโกนเอาครับ ครับผม
ครับไปครับ
อ่ะ ก็คือผมคุยกับน้องๆแล้วครับลุง ว่าน้องๆที่มีปัญหาเนี่ย เขาจะ ขอจบให้ครับเขาจะยอมจบ
ใช้ไม้เลย
ได้แล้วครับ
น้องๆที่มีปัญหากับคุณไงคุณบอล
อ๋อ
เขาจะมายอมจบให้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับน้องมันกำลังไปเปลี่ยนชุดอยู่
อ๋อได้
สักครู่เดียวสักครู่เดียว
อืมเดี๋ยวกูรู้เลยนครบาลมาแน่ไอสัตว์ มันมาแน่ ดูไว้บนเขารีบกระจายข่าวไว้ด้วยนะพวกที่อยู่บนเขา
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาด้วยนะครับแป๊บเดียว
ครับ
ลงหน่อยสิ
แล้ววันเฮดมึงเล็งสกอตไว้
ได้ครับลุง
พวกไม้เล่นเนินข้างหลังนะมึงเห็นเนินไหม ถ้าเกิดเรื่องที่อะไรเราไปตั้งโซนอยู่ด้านหลัง ปืนวิ่งไปข้างหลังเล่น
ลุงครับ
ยิงเยอะที่สุด
เขาจะไม่ถ่วงเวลาเหรอครับลุง
เนี่ยเขาถ่วงเวลาไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเล่นตามเกมปล่อยไปให้มันเล่นตามเกมไปบอลมึงเชื่อกู
นานแปลกๆ ได้ครับ
เอางี้ง่ายๆง่ายๆฟังใหม่ถ้าเกิดเชี่ยอะไรขึ้นลุมสกอตแม่งให้หมด
ใส่เกาะมันใส่เกาะ
ได้ครับลุง
โฟกัสชุบเพื่อนด้วยนะ
เอาสกอตให้หมดนครบาลช่างแม่ง พวกมึงนะพวกมึงต้องเล็งข้างหน้าเลยนะสกอตต้องหมด
ได้ยินลุงพูดไหม
ได้ยิน
ได้ยินครับ
ถ้าสกอตหมดมึงอุ้มไปเลยไม่ต้องสนใจพวกกูเดี๋ยวกูเคลียร์นครบาลเองต่อให้มันอุ้มอยู่อุ้มกูอยู่ช่างแม่งมึงต้องเอามันให้ได้
ได้ครับลุง
ใส่เกาะมันใส่เกาะเมื่อกี้เห็นป่ะเห็นป่ะ
เลือใส่ก่อนนะ มึงอย่าลืม
ไม่เข้ามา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 ถอยไป
พอแค่นั้นแหละพอแค่นั้นแหละพอแค่นั้นถอยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
คนละถนนไง
คนละถนนเดี๋ยวโดนรถชนตายนะไปอยู่ฝั่งนู้นเลยด้านหลังอะตะโกนเอา
มันก็ได้ครับ
คนเนี่ยครับ
หันข้างคุยบอล
พอดีพอดี
นะลุง
พอดีพอดีวันนี้จะมา ขอจบครับ
เออไม่ใช่ครับขอยอมแพ้ครับ
เหลี่ยมชัวร์คำพูดมันไม่มีแน่นอนใช่ไหมคำ
ยอมแพ้แต่ไม่จบ
ไม่มีจริงหรอกครับคำเนี้ย
มึงพูดไปบอล
ห้าล้านครับ ถ้าจะยอม หรือสองล้านและคุกเข่า ตรงเนี้ย ไม่ครับ จะเลือกอันไหน
ส่งเวลาอยู่
ใช่
งั้นคุกก็ได้ครับ
อย่าดูดบุหรี่ เดี๋ยวหนีไม่ทัน
มาเลยครับ
เอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
เอาเงินเอาเงินมาก่อนครับ สี่เจ็ดหนึ่งครับ
แป๊บนึงนะครับ
มันโทรศัพท์ด้วยว่ะ
มันถ่วง ดูรู้เลยเตรียมตัวทุกคน
มีคนขับรถลงไปนะ
อืม
พัดลงชัดละ
ชัดชัดชัด
ไปก่อให้พร้อมเลยนะไดมอนด์เฮด
เหมือนครั้งก่อนๆเลยพี่บอล
อ่าเตรียมตัวให้
ครั้งก่อนแบบนี้เลยลุง
อ่านิ่งไว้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 ทุกคนนิ่งไว้อย่า
ไม่ดีแล้วไอ้เหี้ยตั้มไอ้สัตว์
นิ่งไว้
ตายปะน่ะ
นิ่งไว้ไอ้สัตว์นิ่งไว้อยู่เฉย
รถขนส่งขับผ่าน
ไม่ศพมันก็ศพเรานี่แหละ
เอ่อ
แป๊บนึงครับ
ขอถามหน่อยได้ไหมครับ ว่า ถ้าเขายอมแพ้นี่รวมไปถึงเรื่องนมผงด้วยจบด้วยไหมครับ
อ๋อจบครับจบจบ เหมือนไอ้พวกโง่นี่มันยังไม่รู้
เรื่องลูกสาวเขาด้วยนะจบ
อ๋อได้ครับได้ครับ ได้เลยครับ จบหมดเลยครับ ไม่ไปยุ่งไม่ไปแตะเลย
แต่ว่าอันนี้ผมขอพูดอย่างนี้ไว้นะ
ครับ
เอ่อผม ผมขอให้ DMH ไม่ไปซื้อเรื่องนมผงนะครับ
ไม่แน่นอนครับ ผมให้คำสัญญาแล้วครับ
ถ้า DMH ซื้อเรื่องนมผงผมจะเอานะ
ได้เลยครับ ถ้าผมทำหนึ่งหนึ่งกับผมได้เลยครับ ผมไม่ทำอยู่แล้วครับ
มาเลยเด้อ
ได้ครับ
แต่จริงเหรอวะไอ้สัตว์กูก็ระแวงไอ้เหี้ย
เลขอะไรครับเลขอะไรครับเลขอะไร
อ๋อเลขอ่าสี่เจ็ดหนึ่งครับ
ช็อตเนี้ย
จ่ายเหรอวะ
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
มันโอนมาหนึ่งบาทอะ
เช็คมันเช็คมันเช็ค
เช็คเช็คเช็ค
เช็คก่อนครับเช็คก่อน
เย็นครับใจเย็นพี่บอลใจเย็นเช็คครับ
เขาโอนมาให้ผมแล้วสองล้านครับลุง
ต่อไปคุกเข่าแล้วมึงก็ถ่ายรูปมึงอยากได้แบบไหน
งั้นเดินมาตรงนี้นะครับ ไอ้สี่ตัว
ใส่รองเท้าถอดใหม่ด้วยฮะ
คุณคุณชักนมด้วยครับ ชักนมด้วย
อ๋อครับ
ครับ ไอ้ตามมาตรงกูดิ ตามตาม
ประเทศไปยืนดิแต่ประเทศไปยืนดิกูไม่เกี่ยวไปเราถอยด้านซ้าย
โอเคครับ แค่นี้สงครามนมผงก็จบแล้วครับ นั่งไปนั่งลงครับ ครับ ถอดรองเท้าใส่ใหม่นะครับ คุณชัก
หน่วยเซลหน่วยเซลฟี่ว่ะ
ครับ อ่าเอ้ยอีกทีครับอีกทีอีกที
ไอ้เกียร์แม่งเปิดแล้ว
รู้อยู่สบู่ไทย ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่รู้อ่ะมันให้เงินมาแล้วอ่ะสองล้านอ่ะ
แปลก
รถใคร
เออไปไปแต่งรูปเอาได้ไหมครับ
ผมว่ามันน่าจะน่าจะบั๊กแหละครับ
ใช่ครับเริ่มมันแต่งแต่งรูปเอาก็ได้ครับ
เชี่ยคุกแล้วว่ะไอสัตว์คุกแล้วว่ะเหี้ยเหี้ย
แชงมันตั้งการ์ดไอ้แชงมันตั้งการ์ด
เหี้ยยอมว่ะไอสัตว์ เหี้ย
เป็นตรงนี้แม่งรอไดมอนเฮดได้บ้านแน่เลย
ใช่
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
เหี้ย
ผมขอโทษครับผมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
เหี้ย
ผมเป็นชั้นต่ำครับ
เดิมมึงเอาทุกอย่าง
เหี้ยนี่เหรอสิ่งที่มันโดนมา
ทำไมต้องขำเยาะเย้ยกันด้วยครับ
ทำไมต้องขับเยอะเย้
นี่เหรอสิ่งที่มันโดนมาพวกไอบอลอะที่โน่นอะ
ครับผม
ครับ
ถอดเกาะดีกว่าเว้ย
ครับผม
เอสซีมาตีเราต่อ
อ่า
ทุกอย่างต้องจบนะ
คำถามสุดท้ายครับ
ซื้อแน่นอน
ถ้า DMH ได้บ้านแล้วก็คือถือว่าหมดสถานะแก๊งเล็กแล้วถูกไหมครับ
อุ้ยบ้าจะเอา
ชัด
เชี่ย
แต่คุณต้องมีเหตุผลในการตีพวกนี้นะ
ครับผม
มีแน่ลุง
เรื่องไม่ไม่ปล่อย
ไม่ใช่อยู่ดีคุณไปกดเขานะไม่ได้นะครับ
ได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับนี่แหละคำถามสุดท้าย
แล้วเราเราได้อะไรจากตรงนี้
อะไรนะ
เราได้อะไรจากตรงนี้ครับเนี่ย
ขอบคุณที่เสียเวลามาครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับลุงเราต้องทำยังไงต่อตอนนี้เหมือนมันมันมันมาเวนี้
ถามแบบ
ผมลืมอย่างหนึ่งครับ
ครับ
ผมไอเอารถมาคืนลุงด้วย
มอไซค์อ่ะเอามา
เออ
หกศูนย์หนึ่งอยู่นี่
ขอบคุณที่ให้ยืมครับผม
ครับ ขอบคุณครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่คราวหน้าครับ
ครับผม
ครับ
รู้สึกไม่ดีเลย
โอ๊ยอะไรวะน่ะกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนกระสุนแดน
เรายืมเป็นแปดเก้าวะพี่
พี่ครับผมจะได้บ้านตอนไหนครับพี่
ไปรวม
พรุ่งนี้ได้แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้
รอบไหน
ถอยถอยเข้ามา
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ